สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาทักทายทุกคนด้วยเสียงนะคะ ไม่ได้พิมพ์ผ่านชุมชนเหมือนทุกครั้ง แอดจะมาขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนิยายช่อง DaisyAnnieClub ภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจมากที่ตัวเองช่องนิยายของตัวเองมาถึง จุดนี้ได้จากที่ ทำแรกๆทำครั้งแรกเลย ไม่มีคนติดตาม จนตอนนี้มีคนติดตามจะถึง 5,000 คนแล้ว แล้วก็ มีแนวโน้มว่าอาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟัง เข้ามา ให้กำลังใจ คลิปการอ่านนิยายของแอด แอดอยากจะบอกว่านิยายทุกเรื่องที่นำมาอ่านเนี่ยเป็นผลงานของ แอดเองภายใต้ 3 นามปากกาคือเลอรตี สิริมินตรา แล้วก็สราวดี แต่ละนามปากกาก็ แบ่งแยกประเภทกันไป เลอรตีนี่ก็เป็นนามปากกาที่ ผลงานที่ไปตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์อื่นที่ไม่ใช่เลอรตีบุ๊ค ส่วนสิริมินตรานี่ก็ จะเน้นไปทางนิยาย ที่ออกไปทาง สากลหน่อย ก็คือ ไปฝรั่งไปแถบทะเลทราย อะไรพวกนี้ แล้วก็ มีบทเลิฟซีน นิดหน่อยไม่เยอะเหมือนเลอรตี แล้วก็อันที่เป็นสราวดีนี่จะเป็น นิยายสายขาว นิยายสายขาวคือนิยาย รักกุ๊กกิ๊กหรือว่าเป็นนิยายย้อนยุค นะคะ แอดเริ่ม เอานิยายมาลงใน YouTube นี่จะบอกว่าเพราะว่าง จากงานเขียนอื่น ก็เลยลองเอานิยายเก่า ที่ ผ่านหูผ่านตาคนไปแล้ว เอามาลองอ่านใน YouTube เพราะว่าเป็นช่องทางในการเผยแพร่ ผลงานของตัวเอง ให้หลายๆคนรู้จักเพิ่มขึ้น คนอาจจะไม่เคยเข้าไปเปิด อีบุ๊กหรือว่าไปเปิดอ่านที่ช่องทางที่ เขาให้นำผลงานไปลงอย่าง ในเมฟมาร์เก็ตหรือว่าในเด็กดี เด็กดีนี่ยอดนิยมเลย แอดลงนิยายครั้งแรก ให้คนอ่านที่เอาผลงานที่ตัวเองเขียนครั้งแรกเนี่ย ไปลงก็คือที่เด็กดี นี่คือประวัติของแอดเลย การเริ่มต้นเขียนนิยายคือมโนอยากเพ้อฝันน่ะ คืออ่านนิยายเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายมากมาก อ่านมาตั้งแต่เด็กๆ ก็มีค่อนข้างมีจินตนาการสูง บางเรื่องเนี่ยเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ จำมาแล้วก็ พอ ทำงานไปได้เดินทางได้ท่องเที่ยว ได้เก็บประสบการณ์หลายๆอย่างเนี่ย พอแบบ มีช่วงหนึ่งช่วงพัก ช่วงรีแลกซ์ก็ ลองเขียนดู พอเขียนไปแล้วมันก็ เหมือนติดพัน เรื่องแรกที่เขียนนี่คือ มธุรสในแก้วไวน์ ตอนแรกตั้งชื่อรักแฝงใจ ถัดมาก็คือ อันนี้แบบ ชอบมาก คือตั้งใจเขียนมากเลย เป็นมโนส่วนตัวเลยก็คือชุดทะเลทรายแห่งรัก เป็นจินตนาการที่แอดเขียนแล้วมีความสุขมาก แอดได้นำประสบการณ์การท่องเที่ยว และความรู้สมัยเรียน มาเรียงร้อยให้ผลงานมีความน่าสนใจ ตัวละครทุกตัว จะน่ารักและมีเสน่ห์ พอเอาไปลงในเด็กดี ปรากฏว่า ได้รับความสนใจจากคนอ่านมาก จากนั้นก็มีเสียงเรียกร้องให้เขียนเรื่องของราชองครักษ์ทั้งสาม แอดรู้สึกดีใจ ที่มีแฟนนิยายรักงานเขียนของแอด ไม่อยากให้จบลงที่ท่านชีคอาเมล และพระชายาเดือนประดับ จึงได้มีงานเขียนเรื่องราวความน่ารัก ความผูกพันของนายพันเอกจามานกับรถอุบล ออกมาเป็นเรื่องที่สอง ตามติดมาด้วยความรักกุ๊กกิ๊กขององครักษ์คู่พระทัย ฮาซิมกับพิมรดา หลังจากนั้น ก็เขียนงานประเภทอื่น เขียนงานประกวดอะไรพวกนี้พักหนึ่ง แล้วก็กลับมาเขียนเรื่องของราชองครักษ์คนสุดท้าย ระหว่างหนุ่มดุกับสาวดื้อ ราชิตกับวาลิกา แล้วก็ทอดระยะเวลามาอีก จนมาเขียนรุ่นลูกที่สัญญากับ แฟนๆไว้ คือเรื่องมุกประดับทราย แอดอยากจะบอกว่า เล่มสุดท้ายเนี่ยแอดไม่ได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือ เพราะว่ามาอยู่ในช่วงที่วงการหนังสือค่อนข้างเงียบเหงาซบเซา ทุกคนไปอยู่ในบนแพลตฟอร์มที่เป็นอีบุ๊กกันหมด แอดก็เลยตัดสินใจไม่พิมพ์เรื่องนี้ ก็อดเสียใจนิดๆไม่ได้อะ เพราะว่าตอนแรกจะทำเป็นซีรีส์ คือเราออกมาทีละเล่มทีละเล่ม จนมาเล่มชุดเล่ม 4 แอดทำขายเป็นซีรีส์แบบพิมพ์เป็นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ก็ขายดีขายหมด ทำออกมาเท่าไหร่ก็หมด มีตกหล่นบ้างที่เพิ่งจะเอาออกมาขายเมื่อปลายปีที่แล้ว ที่แบบเหลือๆกักๆไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีไม่ครบเซต ทุกวันนี้ก็ยังแฟนๆที่อยู่ใน Facebook ก็ยังมาทวงถามว่าเมื่อไหร่แอดจะพิมพ์แบบซีรีส์ทั้งเซตออกมาเลย 5 เล่ม รวมถึงมณีบุษยาด้วย แอดก็อยากจะทำ แต่ตอนนี้งบประมาณไม่ไหว แอดไม่อยากรับจองก่อนไง คือมันยุ่งยากแล้วเดี๋ยวนี้ต้องทำคนเดียว ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีใครช่วยทำ แต่งเสร็จแล้วก็ต้องมาจัดหน้า มาทำปก มาเรียง อาร์ตเวิร์กอีก วุ่นวาย ถ้าจ้างเขาก็ไม่เหลือเลย <laughs> แต่ทำเป็นอีบุ๊กมันก็ง่ายหน่อย แอดจัดการคนเดียว ทำช้าก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ยิ่งมาอ่านทาง YouTube มันก็สะดวกขึ้น ประสบการณ์ไดอารี่ที่เขียนจดๆไว้ก็ติดตามมา แล้วก็ต้องมาค้นคว้ามาหาข้อมูลคำบางคำประโยคบางประโยค นี่คือเป็นคนทำงานด้านนี้เป็นนักสื่อสาร แล้วเราก็พอเห็นแล้วเราก็อยากให้คนอ่านได้ความรู้ไปด้วย มีจินตนาการไปด้วย มันก็เลยในหนึ่งเรื่องนี่มันก็มีข้อมูลหลากหลาย คือเราไปพบเจอไปเห็นอะไรมา เราก็อยากบอกอยากเล่าให้คนอื่นรู้ด้วย ก็เลยสอดแทรกเข้าไปในนิยายของตัวเอง มันก็เลยหลายคนบอกว่ามันเป็นลายเส้นของแอดที่จะต้องมี อาจจะเหมือนใครหลายคนก็อาจจะทำแบบนี้ แต่ว่า มัน แอดก็ชอบแบบนี้ แอดก็เขียนแบบนี้ มันก็จะมีมาสอดแทรกอยู่ในทุกเรื่อง ทุกที่ที่แอดไป แอดก็จะนำ มาใส่เข้าไปในหนังสือ บางเรื่องบางที่มันก็เป็น ที่สมมุติ มีที่จริง แต่ว่าเราไม่สามารถบอกสถานที่จริง แต่คำบรรยายมันมีอยู่จริง อะไรอย่างเงี้ย ฟังทุกคนฟังแอดแล้วจะงงหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าไปรอติดตามฟังนิยายแล้วกัน วันนี้แอดก็ มาเล่าอะไรเรื่อยเปื่อย เล่าที่มาที่ไป การมาอ่านนิยายใน YouTube มันก็ เป็นความท้าทาย เป็นความสนุกไปอีกแบบหนึ่ง แอดก็แรกๆก็ไม่มั่นใจว่าจะมี คนฟังหรือเปล่า เพราะว่า ผลงานพวกนี้ที่แอดนำมาอ่านเนี่ย มันเคยลงให้อ่านในทั้งเด็กดี แล้วก็บางส่วนก็จะมีลงเป็นเรื่องย่อใน เมปมาร์เก็ตที่แอดวางจำหน่ายอีบุ๊กอะค่ะ แล้วก็ที่เป็นหนังสือที่ เคยพิมพ์ขายอะก็มีคนอ่านไปแล้วมันก็ รวมๆแล้วมันก็เกือบ 7-8 ปีเกือบ10 ปีแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็มีประมาณ 20 เรื่อง ที่เป็นนิยาย ไม่นับเรื่องสั้นหรือว่าบทความอะไรพวกเนี้ย อันนั้น เก็บไว้ที่หลังไว้จะเอามาเล่าให้ฟัง อันนั้นเป็นงานเขียนที่แบบมีค่าจ้าง อันนี้ไม่มีค่าจ้าง ทำเอง ทำเพื่อความสะใจ คือเป็นเพ้อฝันมโนส่วนตัว แล้วก็อยากแชร์ ให้คนอื่นๆอ่านด้วย ก็ลง เขียนจบแล้วก็ลองเอามาลงในเด็กดี ใน อีกเว็บหนึ่งของรู้สึกจะเป็นสำนักพิมพ์ Light of Love ก็ลงก็ ติดลำดับที่มีผู้ตามอ่าน เยอะ ทุกสัปดาห์ทุกเดือนนะคะไอ้ตอนที่ลงอ่ะ แต่นั้นมันก็นานมากแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาไปลงเลย เขียนแล้วก็อยู่ในเครื่องนี่แหละ เพราะว่าช่วงหลังนี้แอดงานประจำงานเยอะ มาว่างช่วงโควิด เลย ลองเอามาอ่านใน YouTube ดู ถ้ามีคนฟังก็จะอ่านให้ฟังเรื่อยๆ ก็ 5-6 เดือนที่ผ่านมา ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จจากที่ ไม่มีคน รู้จักเลย ใน YouTube ก็มีคนมาตามฟังมากดติดตาม 4,000 กว่า ผู้ติดตาม ก็ใกล้จะ 5,000 เร็วๆนี้แหละ แอดก็เลย มีกำลังใจ แอดก็มีกำลังใจมากขึ้น ก็ จะพยายาม อ่าน เน้นว่าอ่านนิยายให้ฟังนะคะ แอดไม่ได้เล่นละคร เพราะว่าเสียงตัวเองก็มันได้แค่นี้ จะแบบ ไปดัดเสียงเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ก็เป็นแบบว่า อ่านไปก็มีหลายคนติติงมาเหมือนกันแหละ ว่า อ่านเหมือนอ่านหนังสือ ก็ อยากให้ทุกคน จินตนาการด้วยตัวเอง คืออ่านแล้วก็จินตนาการ ไม่ได้แบบเล่นละครวิทยุอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ทางของแอดอะ แอดต้องขออภัยด้วย ถ้าไม่ได้ดั่งใจของ ใครบางคน แต่ถ้าชอบฟังให้คนอ่าน แต่ถ้าชอบ แนวนี้ก็ ฟังนิยายของแอดไปเรื่อยๆ มันก็ยังมีอีกหลายเรื่อง มีหลายเรื่องที่ พิมพ์เอง แล้วก็หลายเรื่องที่ สำนักพิมพ์ซื้อไปตีพิมพ์วางจำหน่าย อย่าง บางเรื่องเราก็แบบงกนะสมัยก่อน <laughs> อยากทำเองขายเองอยากเป็นชื่อของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขามาขอซื้อก็ไม่ขายพิมพ์เองโดยเฉพาะชุด ทะเลทรายแห่งรักเนี่ย ไม่ขายใคร ทำขายเอง เพราะว่าไม่อยากติดสัญญาเพราะช่วงนั้นมันสัญญา ซื้อเรื่องหนึ่งมันสัญญาประมาณมันจะ3 ปี ลิขสิทธิ์จะให้เขาไป3 ปี แอดก็เลย ให้เฉพาะเรื่องบางเรื่อง ไม่ได้เล่นตัวนะ แต่เขียนไม่ทัน จน <laughs> สำนักพิมพ์เขาปิดไปคราวนี้ก็เลย ไม่มีใครมาตื้อขอละต้องทำเองขายเอง ไม่รู้จะเล่าอะไรเขินๆ เอาเป็นว่าแอดจะทยอย นำนิยายที่เขียน มาเล่ามาอ่านให้ฟัง เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ ฟังนิยายแนวๆนี้อ่านแบบนี้ก็ มาเป็น สมาชิกช่อง DaisyAnnieClub นะคะ แอดจะพยายาม ลงอย่างต่อเนื่องไม่หายหน้าไปนานไม่หายหน้าไปนานๆ แต่จะบอกว่าบางเรื่องอย่างที่แอดเขียนให้ กับ สำนักพิมพ์ เนี่ยบางตอนเนี่ยไม่สามารถ อ่านออกอากาศได้มันค่อนข้าง 18 บวก ก็จะ เว้นไป แต่แอดก็จะพยายาม เขียนบทขึ้นใหม่ให้มันดู smooth อ่ะไม่รู้สึกว่าถูกตัดไปอะไรอย่างเงี้ยคนที่ฟังก็ ยังสามารถสนุกเพลิดเพลินไปกับนิยายเรื่องนี้ได้โดยที่ไม่รู้สึกว่า มันขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าอยาก เต็มอิ่มครบทุกอรรถรสก็แอดแนะนำให้ไปดาวน์โหลดได้ที่เมฟนะคะ <laughs> งั้นก่อนลาวันนี้แอดก็ ขอฝากทุกคนที่เข้ามาพบเจอ ช่อง DaisyAnnieClub ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้แอดมี ผู้ฟังเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย